เสื้อลูกไม้เซลล์นะคะ วันนี้จะมีไซส์ 42 กับ 44 นะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นไซส์ 42 นะคะ ตัวนี้เนี่ยงานสวยมากนะคะ จะเป็นงานลูกไม้นะคะ แล้วก็มีแต่งเกสรด้านบนตรงคอแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแขนกระบอกตรงนะคะ เป็นทรงคลาสสิกนะคะ ทรงสวมนะคะ ซิปจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ งานไม่มีตำหนินะคะ จะเป็นงานขึ้นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นลายที่เคยทำออกมาขายแล้วนะคะ แต่ว่ามี42แค่ตัวเดียวนะ เป็นงานขึ้นตัวอย่างนะ รุ่นนี้นะคะดาเซลนะคะ ทั้งราวนี้เลยนะราคาตัวละ 1,250 บาทนะคะ ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ ซับในก็ใช้เนื้อผ้าลินินเหมือนเดิมนะคะ ตัวคอตตอนนะคะ ก็ยังเป็นคอตตอนแท้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่2 ตัวที่2ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นคอปกเชิ้ตนะคะ จะเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ แขนกระบอกตรงไซส์ 42 เท่านั้นนะคะ ไซส์ 42 มีแค่ 42 นะคะ 42 อย่างเดียวเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นลูกไม้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปตัวที่ 3 ค่ะ ตัวที่ 3 สวยเหมือนกัน ตัวนี้เขาจะเป็นทรงคลาสสิกเหมือนกัน แขนกระบอกตรงนะคะ แล้วก็มีลูกไม้แต่งนะคะ ตรงนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นคอแบบมีระบายลูกไม้แบบนี้ข้างบนนะคะ ลูกไม้ทั้งตัวเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นกระดุมข้างหน้านะคะ ข้างหน้าจะมีกระดุมนะคะ เป็นกระดุมแปะนะคะ แบบนี้นะคะ จะมีกระดุมแปะนะคะ จะเป็นผ่าหน้าคอกลม แขนกระบอกตรง 42 เหมือนกันนะคะ 42 นะ งานต่อไปจะเป็นไซส์ 44 แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 44 ค่ะ ตัวนี้ลูกไม้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบมีลายที่ห่างกันนิดนึงนะคะทำให้มันใส่สบายมากๆนะคะ เนื้อผ้าก็นุ่มเป็นคอตตอนเหมือนเดิมนะคะ 44 นะคะ ตัวนี้ 44 นะ รอบอก 44 นะคะ ต่อไป 44 เหมือนกันค่ะ 44 ตัวที่ 2 นะคะ ไซส์ 44 ตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเนื้อเงานะคะ แต่ว่าทิ้งตัวได้ดีค่ะ แล้วก็ลายไม่ตันมากนะคะทำให้ใส่สบายนะคะ ใส่แบบช่วงออกพรรษานี้ได้เลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 3 ของไซส์ 44 ค่ะ ตัวที่ 3 ของไซส์ 44 สวยเหมือนกันนะคะ นี่รุ่นนี้เหมาได้เหมาเลยนะ เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะคะ อันนี้เป็นงานเซลล์นะคะ